เราไปในเรื่องของการตลาดแบบแรงดึงดูดกันนิดนึงนะครับเป็นแบบ
ครับ
Magnet Marketing คืออันเนี้ยมันเริ่มจากเอ่อลูกค้าหรือว่าเพื่อนของเราเนี่ยหลายคนนะครับก็ บอกบ่นนะฮะช่วงหลังเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงโควิดก็ตามเนี่ยก็ยังมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำการตลาดเยอะมากเลยแต่ว่าได้ผลตอบแทนหรือพวก อาร์ โอ ไอ หรือ อาร์ โอ เอ เอส เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างต่ำนะครับ ก็เลยมาปรึกษากันนะฮะว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะทำการตลาดให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
โอเค
วันนี้ก็จะมี
คุณบอลนิดเดียวครับ
มีครับ
นิดเดียว ผม ผมตั้งคำถามนิดเดียวก่อน ก่อนจะไปต่อ บางคนอาจจะรู้จักเนาะ อาร์ โอ ไอ อาร์ โอ เอ เอส แต่บางท่านอาจจะ อะไรอะ อะไรคืออาร์
อ๋อโอเคโอเค
โอไอ อาร์ โอ เอ เอส มันคืออะไร
อ่ะเอาอาร์
ยังไงครับขยายความนิดหนึ่งครับ
โอ ไอ ก่อนแล้วกันนะครับอาร์ โอ ไอเนี่ยน่าน่าจะรู้จักกันเอ่อในวงกว้างหน่อยก็คือ
ครับ
Return on Investment นะครับก็คือ
อือฮึ
เราลงทุนไปเนี่ยเราได้รับ Return หรือผลตอบแทนกลับมาเนี่ยได้ได้น่าพอใจไหมนะครับกี่เปอร์เซ็นต์
อืม อือฮึ
นะครับส่วน
อือฮึ
R อาร์ โอ เอ เอส ก็คือเป็น Return of Advertising
อื
Spending นะฮะ
ม ครับ
Spend ก็คือว่าเป็นการจ่ายค่าโฆษณา Advertising ไปเนี่ยเราได้ Return กลับมาได้ได้ได้อัตราเท่าไหร่ อ่าพึงพอใจไหมอะไรเงี้ยนะครับอืมก็เออมันแล้วแต่ละละละธุรกิจด้วยนะพี่ว่าเอ๊ะ
อืม
อาร์ โอ เอ เอส ควรจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยนะครับ เออ
อือฮึ
อย่างอย่างธุรกิจของกระเป๋าผมได้สักห้าเปอร์เซ็นต์เนี้ยผมก็ happy แล้วอะไรเงี้ย
อื
อะไรประมาณเนี้ยครับ
ม ครับ
อืม
ก็คือเป็นเหมือนอัตราที่เราจ่ายเงินไปเท่าไร แล้วมันได้เป็นยอดขายกลับมาเท่าไร
ใช่
จะได้รู้ว่ามันคุ้มค่าไหม
ใช่ครับ
เอ่อ เงินที่เราค่าโฆษณาเนี่ยมัน
ถูกครับ
มันจ่ายไปแล้วเนี่ย เฮ้ย มัน มันมากกว่าในตลาดหรือน้อยกว่าในตลาด มันคุ้มค่ากับเงินที่เราจ่ายหรือเปล่า คือบางคนก็ลงไปไม่ได้ดูตรงนี้ สุดท้ายที่สุดก็คือโฆษณามันกินกำไร กินเนื้อไปหมด ก็ลำบากใช่ไหม
เข้าเนื้อหมด
อา
ใช่ครับมันมันทำแล้วมันก็เหนื่อยอ่ะแล้วมันก็รู้สึกท้อกันไงเออคราวนี้มันก็ต้องหาวิธีการทำการตลาดแบบ
อืม อืม
แบบบางอย่างที่มันจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันคุ้มทุนหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อือฮึๆ
อืม
ๆ โอเค
อืม
น่าจะพอเข้าใจกันครับ อะ ไปต่อครับ เชิญครับ
อ่าโอเคถ้ามีท่านไหนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบอ่าต้องการสอบถามนี่ก็สอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับเออแล้วพวกเราก็ยินดีมากเลยนะครับที่จะช่วยตอบนะครับ โอเคก็มันมีปัญหาเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องหลักเลยนะครับตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเพราะว่า ต้องบอกจริงๆว่าเอ่อ SME หลายท่านหรือว่าแม้แต่จะเป็นธุรกิจแบบคนเดียวอะไรเงี้ยครับ ก็เอ่อทำค่าโฆษณาเนี่ย มันเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากแต่ผลตอบแทนเนี่ยมันได้มันน้อยมันมันมีหลายประเด็นนะครับหนึ่งก็คือ
อือฮึ
segment ของธุรกิจนั้นเนี่ย มัน มันไม่โตแล้ว
ครับ
กำลังซื้อมันน้อยแล้วใน segment นั้น มันก็อาจจะทำให้ตรงเนี้ย
ครับ
มันไม่สามารถได้ผลลัพธ์ที่ดีได้นะครับหรือมันไปอยู่ในเทรนด์ที่มันเป็นขาขึ้นหมด อ่าอย่าง
อืม
อีคอมเมิร์ซอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไปอยู่ segment ที่มันโอ้โหมีการแข่งขันกันมหาศาลมาก
ครับ
การแข่งขันมหาศาลเนี่ยมันก็เดี๋ยวจะมีเรื่องปัญหาให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปหน้าถัดไปเลยดีกว่าโอเค
ครับ
อันนี้ผมสรุปมาให้ว่าสี่ปัญหาหลักๆเนี่ย
อืม
ที่เป็นปัญหาในตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับอืมอันดับแรกนะฮะซ้ายบนงบการตลาดบานปลายครับอ่า
อืม
อย่างอันนี้ยกตัวอย่างเช่นอ่าช่วงเดือนแรกเนี่ยสมมติว่าโยนค่าโฆษณาไปสัก
อืม ครับ
ห้าพันบาทละกัน
ครับ
ขำๆนะฮะห้าพันบาทปรากฏว่ามันไม่ได้ผลเลยยอดขายก็มาน้อยหรือยอดขายมามันอาจจะคุ้มค่าโฆษณาบ้างนิดหน่อยนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำการตลาดยังยังไงเพิ่มเติมแล้วเพราะว่าการโฆษณามันเป็นการตลาดที่รวดเร็วที่สุดนะครับคือคนเห็นปุ๊บเราก็ตัดสินใจซื้อได้ค่อนข้างเร็วก็ทุ่มการตลาดลงไปครับพี่เกียรติ
ครับ ครับ อืมอืม
ใส่เงินเข้าไปอีกเรื่อยๆโอ้โหคราวนี้มันมันมีแต่ค่าโฆษณาค่าการตลาดแบบมหาศาลอะแต่ว่าผลตอบแทนที่ได้มามันน้อยมากใช่
อืม ตามทฤษฎีเลยเนาะเออตามทฤษฎีเลยนะ คือช่วง Intro ก็อัดโฆษณาเยอะ
ใช่
แต่ว่ามันไม่มีเยอะขนาดนั้นน่ะที่จะให้อัด มันไม่คุ้มแล้วเนาะ อา ครับ
อืมใช่ครับมันก็มีปัจจัยหลายอย่างนะครับเอออ่ะข้อสองนะครับอ่ะลงมาข้างล่างซ้ายเป็นการสื่อสารผิดกลุ่มครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราทำค่าโฆษณาไปใช่ไหมครับพี่เกียรติแล้ว
อืม ครับ
บางทีมันกลุ่มที่เข้ามาเนี่ยไม่ใช่กลุ่มลูกค้าตัวจริงของเราอ่ะ เออ
อืม
ก็อาจจะเป็นกลุ่มอื่นที่ใกล้เคียงแต่ว่าไม่ได้ทางตรงเท่าไหร่ก็อาจจะไม่เกิดการซื้อเกิดขึ้นอะไรเงี้ยฉะนั้นการโฆษณาแบบเนี้ยมันก็เสียค่าใช้จ่ายโดยโดยไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าไหร่อืมอันอันนี้อันนี้ก็เออจริงๆอันเนี้ยนักการตลาดอาจจะจะเรียกว่าต้องเจออยู่แล้วการสื่อสารผิดกลุ่มแต่ว่ามันจะต้องมีการ
อืม อือฮึ ครับ ครับ ครับ
optimize มีการปรับปรุง
อืม
แคมเปญการโฆษณาอะไรเงี้ยเรื่อยๆเพื่อให้มันถูกกลุ่มมากที่สุดอืมนะครับแต่ว่าตัว inbound marketing เนี่ยจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูกันส่วนทางขวาบนนะครับคู่แข่งมากแข่งขันตัดราคาเมื่อกี้เนี่ยครับอย่างที่คุยกันว่าเฮ้ยเออไอ
ครับ อือฮึ
segment ของธุรกิจเราเนี่ยกลุ่มธุรกลุ่มอุตสาหกรรมของเราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ใน segment ที่มันแย่แต่อยู่ใน segment ที่มันดีแต่ว่าพอทุกคนเห็นเนี่ยมันก็เข้ามามารุมมาตุ้มอะครับพี่
อืมตลาด
โอ้โหแย่งกันขาย
ตลาดใหญ่ใคร ๆ ก็อยากเข้า กำไรดีใคร
ใช
ๆ ก็อยากกระโดดเข้ามา
่
อา ครับ
อืมอย่างอาจจะเคยเป็น Blue Ocean อยู่แล้วมันก็กลายเป็น Red Ocean โอ้โหทะเลแบบแดงเดือดเลยคราวนี้เออแข่งกันตัดราคากันบางคนคือยอมขาดทุนอ่ะ
อือฮึ อือฮึ อืม
เออยอมขาดทุนเพื่อให้ได้เพื่อเพื่อแบบเอาลูกค้าไปก่อนอะไรเงี้ย
อืม เอาทุนคืน
อืม
<chuckles> เอาลูกค้าเอาทุนคืน
เอาทุนคืน
<chuckles>
หรือหรือมันมีของที่มันค้างสต็อกอย่างเงี้ย
เออๆ ก็อาจจะเป็นไปได้ ครับครับ
เออ คือยอมยอมขายตัดราคาอย่างอันนี้ยกตัวอย่างเคสสั้นๆแล้วกันเอ่อผมมีเพื่อนเปิดร้านอยู่อย่างเงี้ยช่วงโควิด
อืม ครับ
ต้นปีสองพันสิบเก้าอย่างเงี้ยฮะมันเกิดระบาด pandemic ใหม่ๆเนี่ยเขาก็ไปตุนพวกแอลกอฮอล์
ครับ อืม
พวกเจลพวกอะไรอย่างงี้มาหน้ากากมาแต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งอะฮะเออทุกคนเริ่มใช้หน้าหน้ากากผ้าใช่
อืม อืม ครับ ครับตลาดวาย ครับ
แล้วทุกคนเริ่มมีแอลกอฮอล์มากขึ้นคือคือ
ครับ
supply มันเริ่มมากขึ้นคือคนเริ่มผลิตมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหสต็อกไว้ประมาณแบบห้าแสนอะ
ครับ ครับ โอ้ ยิ้มเลยครับ
<laughs> ยิ้มทั้งน้ำตาให้
ยิ้มเลย อา ก็ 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 ก็อยู่ได้นานไง ก็อยู่ได้ นาน
อืม
คือหมายถึงก็ไม่ต้องกลัวโควิด
โอ้แต่ต้นทุนมันจมไงพี่ <laughs> มึง
<chuckles>
เออแล้วเคตอนนั้น
เออ
credit term เนี่ยบางทีมันสั้นด้วยนะเพราะว่าของมันไม่มีพี่
อะฮะ
credit term บางทีแบบสิบห้าวันหรือบางทีต้องจ่ายสดเลยอ่ะเพื่อให้ได้ของมามาขาย
อะฮะ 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 ครับ ๆ
อันเนี้ยครับก็ต้องก็ต้องยอมขายแบบตัดราคายอมขาดทุนไม่งั้นแบบทุนมันก็จมตั้งห้าแสนบางคนนี่ผมได้ยินมาแปดแสนก็มีนะครับ
อืม อืม ๆ ครับ อืมครับ
อืม
ครับ
อ่าโอเค อันสุดท้ายนะครับทางล่างขวามือเนี่ยยอดขายต่ำกำไรน้อย
อือฮึ
พอว่าจ่ายค่าโฆษณาไปเยอะแน่นอนค่าโฆษณามันก็ต้องมาเป็นค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งนะครับของงบกำไรขาดทุนมันก็มาแย่งชิงพื้นที่ตัวกำไรกำไรเราก็น้อยลง
ครับ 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 ครับ
อืมอะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยคือปัญหาหลักๆเลยนะครับช่วงที่ผ่านมาแต่จริงๆเรื่องพวกนี้มันมันก็เป็นปัญหามานานนะก่อนเกิดโควิดมันก็มีอยู่แล้วนะครับพี่เกียรติ
ใช่ ครับ
เออแต่พอช่วงโควิดนี่ก็อาจจะทำให้หลายคนเนี่ยหมดเรี่ยวหมดแรงเหมือนกันครับ
ครับ อืม ครับ
อืม คราวนี้ ก็มีท่านหนึ่งอะครับ